One hour later.
อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืนที่แม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ชื่อมันผม เคยเคยรู้แหละคือแต่ว่าตอนนี้มันไม่รู้เพราะมันไม่ได้เล่นบ่อยใช่ไหมมันก็เลยไม่รู้ชื่อมันนะตอนนี้ ขณะที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมเห็นเอ้ยปืนนี้มันน่าเล่นดีผมก็เลยกดแล้วก็แต่งมาเลยทั้งๆที่ผมไม่ได้ดูชื่อมันและแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็อ่าไม่รู้ชื่อมัน <laughs> แต่ท่านผู้ชมน่าจะเห็นชื่อมันในต้นคลิปแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ต้นคลิปอ่าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนะแต่ว่าตอนเนี้ยนะที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมไม่รู้ชื่อมันนะ <laughs> น่าจะเป็น H H อะไรอ่ะ HG ป่ะเออผมจำไม่ได้แล้วประมาณนี้แหละแต่ผม พูดได้เลยว่าผมจำไม่ได้ประมาณ HG สี่สิบป่ะเออน่าจะใช่น่าใช่เออเออผมจำได้นะ <laughs> คนบ้าเลยจะมารีวิวปืนแต่ว่า เอ่อไม่รู้ชื่อปืนนะเออใช่ช่างมันฮะโอเค ตอนนี้ก็มาเก็บของเก็บอะไรครับลงไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนว่าจะมีตี้อยู่นะครับข้างหน้าเรานู้นนะฮะตรงโกดังข้างหน้าเรา เดี๋ยวเราย่องไปดีกว่าเผื่อเขาเดินมาแถวนี้นะครับเราต้องเนียนไงใส่เอ้ยนี่ไงขึ้นข้างบนเอ็งก็โดนฆ่าไปดิเอ็งก็โดนโอ้โหสงสัยว่าไม่มีเกาะนะฮะน่าจะล่วงง่ายขนาดนี้น่าจะไม่มีเกาะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งครับตรง โกดังข้างหน้านะครับแต่ผมสลิงขึ้นไปก่อนแล้วกัน ฟิวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันเห็นผมวะผมลงมาก่อนนะช่างมันเถอะให้มันยืนอยู่ไป <laughs> ผมไปเอาตัวข้างในก่อนนะครับเพราะว่าตัวข้างในมีนะครับ โหเยอะมากตอนนี้ข้างในนะครับนี้ปุ๊บโหยังไงล่ะ ยืนทำอะไรจ๊ะเรียบร้อยเรียบร้อยไปดิเรียบผมงงภาคไม่ถูกเลยเนี่ยทุกที โอเค เมื่อกี้จะเอาแอคโคไปยิงมันไงแต่ว่าพอดีมันแหม มันไกลไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้เอาแอคโคยิง โอเคไอ้ข้างบนนี้ยังอยู่นะครับข้างบนยังอยู่นะครับเดี๋ยวผม ขอขึ้นไปดูมันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวปีนถังขยะตรงนี้ขึ้นไป นะครับใครอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ โอเคข้างหน้านี่ไงยืนทำอะไรจ้าส่องอะไรอยู่ตายไปดิถ้ามันแรงจังวะหรือไอ้ไอ้พวกนี้ไม่น่าเติมเกาะแน่เลยครับมันไม่ได้เติมเกาะมันมีเกาะมันไม่เติมฮะ เป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่เติมเกาะฮะโอ้โหแต่ก็ดีแล้วครับเก็บเกาะไว้ให้เราเติม <laughs> เราก็ได้เติมเกราะนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาอัปเกรดนะครับ แล้วก็จะไปเอาปืนเจ้าตัว HG ใช่ไหม ผมไม่รู้นะ ผมเรียกว่า HG แล้วกันนะครับ น่าจะใช่นะนะ เป็นปืนที่อ่าเคยเป็น meta ในใน เอ็ม พี นะครับ อยู่แค่แป๊บเดียวเองนะครับ แต่ว่าใน บี อาร์ นี่น่าจะไม่เคยเป็นเลยนะครับ น่าจะไม่เคยเป็นเลย แต่ว่าผมพูดเลยเลยนะว่าแม่งแรงมากๆเลยนะ เป็นปืน SMG ที่โคตรแรงเลยนะครับ ถึงจะลั่นช้าก็จริงแต่แม่งแรงนะครับ แรงยิงก็ดีนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมตัดสินนะ โอเค ตรงนี้ บ้านตรงนี้เหมือนว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า หรือบอทไม่รู้ละขอคิวไว้ก่อนดีกว่าเท่ๆ กระจกไม่แตกก็ยิงกระจกให้แตกไป เราไม่สนใจแล้วงั้น อยู่ไหนวะเนี่ย เอาผมงงหมดแล้วเนี่ย <laughs> อ๋ออยู่ข้างล่างนะครับ เฮ้ย เอ้า สไลด์ไม่ลงอีก โอ้ งง ชีวิตทุกวันนี้นี่ปวดหัวแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เรียบร้อยไปน้องบอทจ้ะอุ้ย เอ้า ค้างอย่างงี้ ค้างคืนหรือชั่วคราว อืม โอเค <laughs> ผมงงตอนนี้ผมปวดหัวมากเลย ผมไม่รู้เป็นอะไรแต่ผมงงสุดๆไปเลย นะฮะ เดี๋ยวจะไปเอา อ่า airdrop ชมพูนะผม งงกับชีวิตตัวเองนะตอนนี้เนี่ยคำพูดเนี่ยผม โอ้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมพูด แต่ผมไม่เข้าใจตัวเองที่พูด นี่นะฮะ มาแล้วผมเจ้าตัว HG นะฮะ สี่สิบ นั่นเองนะผม <laughs> ก็จะรู้ชื่อมันนะครับ แหม โอเค เดี๋ยวเอาขอกระสุนขาวก่อนนะฮะ แล้วก็จะไปลุยกันนะ เพราะเราไม่มีกระสุนขาวเลย โอเค ไปลุยกันดีกว่านะครับ ว่าจะมันแค่ไหนสำหรับปืนนี้นะฮะ โอเค เหมือนว่าจะมีคนนะ เดี๋ยวผมจอดแถวนี้เลยแล้วกัน ผมจอดแถวนี้เลยแล้วกัน แล้วสลิงขึ้นไปข้างบนสักหน่อยดีกว่าไป เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู โอ้ย อ๋อ ไม่ขึ้นอีก โอ้โห ไม่เป็นไร ข้างหลังนี้นะครับ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ โอ้ย ยิงไม่โดน เป็นไงล่ะ ยิงไม่โดน โชว์ไปหนึ่งที ไปโทษ เห็นไหมฮะ โคตรแรงเลยนะ ระยะไกลอะ ระยะกลางดีกว่า อย่า อย่าเรียกไกลนะครับ มัน มันเล่นได้ระยะกลางครับ โอเค ข้างหน้ามีอีก แล้วก็ข้างหลังที่เดิมนี้มาอีกนะครับ ไอ้ตรงศพเพื่อนมันเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค นี่ไง ตัวเดิมเลย แรงยิงโคตรดีเห็นไหม แม่งแรงมากเลยนะครับ แม่งโคตรแรงเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวปืนนี้นะฮะ มันเป็น SMG ที่ โหดเลยอ่ะ แม่งแรงมากๆเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับ สามตัวเลย ผมเก็บไปสองนะฮะ แล้วก็ตายไปอีกเพิ่มอีกหนึ่งเมื่อกี้นะฮะ น่าจะครบ ครบแล้วหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวรอเดินดูก่อนแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะได้ยินนะ มันจะได้ยินเนี่ยปีนเขาก่อน เอ้ย เอ้า เราปีนมันออก โธ่ โคตรเสีย timing เลย ถ้าเมื่อกี้เขาเล่นดีๆนะ เขาปาดผมแตกเลยนะ เห็นปะ ทางไกลเมื่อกี้ดีนะครับ แต่เราก็เกาะหมดทุกรอบเลยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ปืนเขาเล่นปืนอะไรกัน ทำไมเขาลูดผมเกาะหมดทุกรอบเลยนะครับ สามครั้งแล้วนะเนี่ย ที่ผมเกาะหมดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าปืนยังไงของเรามันก็ดีกว่าอยู่แล้วจริงไหม ปะโธ่ แต่ถ้าเป็น Fennec ยังไงก็กินขาดครับผม Fennec โอเค ตรงนี้ เอ้ย โอ้โห โอ้โหติดด้วยขี้เกียจขี่แล้ว ลงมาสู้กับข้าหน่อยเปล่าลงมาสู้กับข้าหน่อยไหมเอ้ยข้างหน้ามีตัวขอเอา เอ็ม สิบสาม เอ้ยเอากระตุกเอ้ยกระตุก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 โอ้โห มาดิจะชนโอ้อ่อนนะหนูอ่อน skill เองยังอ่อนลงมานี่หืมไม่กล้าลงแต่เรามีสองคนไงเขามีคนเดียวนะครับเป็นเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่กล้าลงนะครับแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเขาอาจจะกล้าลงก็ได้ เดี๋ยวผมผมจำหน้ามันไม่ได้แล้วมันเป็นตัว Battle Pass นะครับ ไอตัวใส่แว่นน่ะใส่เสื้อเขียวๆลายๆเหมือนเสี่ยหน่อยผมจำได้อยู่ นะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีคนแล้วเอ้ยตรงนี้ น่าจะเป็นน้องบอทนะครับอยู่ดีๆก็มีเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเคบอท เพิ่งเกิดนะครับ เรียบร้อยไปดิแรงมากเลยนะ เอช จี เป็นปืนที่โคตรแรงนะครับสำหรับ SMG นะ ผมว่ามันแรงมากๆเลยนะแต่ว่ามันมันลั่นช้าไปหน่อยนึงนะครับแต่มันเล็งยิงโคตรดีอะนะแต่ผมเอ้ยข้างหน้ามีตัวว่ะผมปาระเบิดยัดหน้าไปก่อนเลยแล้วกัน ยัดหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนี่ไง ตายไปดิ ตายไปดิซ้ำไปทีนึงเอ้ยข้างหน้ามีตัว โอเคหลังต้นไม้เอ้ยซ้ายมือวิ่งฉีกวิ่งฉีกมาดิครับมาดิเห็นไหมโอ้โห เอช จี แม่งแรงมากนะครับระยะอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Fennec มันทำยากมันทำได้แต่มันยากมากๆเลยครับต้องใช้ไปถึงประมาณ สามถึงสี่ แม็กกว่าจะฆ่าศัตรูได้ถ้าแบบ โดนมั่งไม่โดนมั่งนะฮะ เพราะมันยิงเข้านัดละเก้าเองนะนี่ไงหลังต้นแอบเหรอจ๊ะเรียบร้อยไปดิเมื่อกี้ Fennec นะครับเสียงนี้ คนเมื่อกี้น่าจะเล่น Fennec นะ แต่ก็โดนไปดิ เอช จี ของเราแม่งแรงผมอยากให้ปืนนี้เป็น meta ใน บี อาร์ มากเลยแม่งแม่งโหดนะครับมันแรงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมันไม่ได้ลั่นเร็วขนาด Fennec มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นอะนะฮะมันก็เลยแบบน่าเล่นนะฮะเป็นปืนที่น่าเล่นเลยใครอยากเล่นนะฮะลองเอาไปจับกันได้เลยนะครับปืนนี้โคตรดีเลยใช่ไหมผมพูดจริงด้วยว่า Fennec นะครับคนเมื่อกี้ ผมว่าหลังบ้านนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเห็นอยู่นะกี้แวบๆตอนเก็บของนี่ไง นี่ไงมาสิจ้าเอ็งจะสไลด์ไปไหนเอ็งคิดว่าเอ็งพิ้วไง เอ็งคิดว่าเอ็งพิ้วเหรอให้ตายไปดิเออนี่ข้างในอีกตัวหนึ่งเอ้ยเอา บอทหรือคนเนี่ยทำไมมันไม่ยิงผมวะนี่ไงเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ มาจ้ะมาจ้ะตอนนี้ก็สิบสี่คิวนะฮะ แหมวันนี้ไม่ถามเลยว่ากี่คิวแล้ววันนี้มองเห็นแล้วนะโอเคข้างหน้ามีบอท เรียบร้อยเห็นว่าแม่งแรงนะโคตรแรงเลยนะครับคือถ้าเล่นถ้าดูอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถ้าลองไปเล่นเองอ่ะเวลามันยิงเองนะครับมันจะรู้เองว่าโคตรแรงเลยนะฮะ ต้องลองไปเล่นดูนะครับ โอเคอุ้ยข้างบนนั้นปีนขึ้นแล้ว สวัสดีครับเดี๋ยวผมขึ้นไปชาร์จเลยแล้วกันอ่ะไอ้ไอ้นี่ไงไอ้ชุดเสี่ยที่ผมบอกนี่ไงที่มันขับรถเมื่อกี้โอ้โหเป็นไง เรียบร้อยไปดิน้องเสี่ยถือ เอ เค ด้วยเสี่ยตายนะครับเสี่ยขับรถซิ่งเมื่อกี้แล้วผมจำได้ เฮ้ยโอ้ยโหโดน snipe เอ เค โคตรโหดเลย เดี๋ยวเอ็งเจอข้าเดี๋ยวเอ็งเจอข้าไอ้หนู เอ็งอยู่ไหนเอ้ยนั่นไง เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิผมยิง snipe ไม่เก่งอยู่นิ่งๆ <laughs> แล้วเขาจะอยู่นิ่งให้ไหมเนี่ยไปบอกเขาเงี้ย เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมแม่งไม่นิ่งเลยเดินยุกยิกยุกยิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะหมดความอดทนนะครับ ลุยแม่งเลยดีกว่า ผมลุยเลยดีกว่านะครับ ตัดภาพมาตรงลุยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าสไนเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ว่ามันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย พอเดินขึ้นมาถึงแม่งหายหมดแล้ว นั่นครับหลังหิน นั่นครับ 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 เรียบร้อยไปดิ อยู่นิ่งๆก็ตายนะฮะ อยู่นิ่งๆก็ตายนะฮะ โอ้โห มันโหดมากนะ สไนแดงโคตรโกงเลยนะครับ สไนแดงเนี่ย มันเป็นปืนที่แบบ มัน มันส่องทะลุ smoke อะนะครับ มันโคตรดีเลย ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวใกล้จะจบเกมแล้วเหลืออีกสามคนสุดท้ายนะครับ เฮ้ย ข้างหน้านี้ตัวหนึ่ง ข้างหน้านี้ตัวหนึ่ง น้องบอท น้องบอทเรียบร้อยไปเลย สองคนสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะจบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสองคนสุดท้ายเนี่ย อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงไหนจ๊ะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ โอเค ตรงนั้นมี airdrop แล้วก็มีหมู่บ้านในเมือง ผมว่าผมไปเล่นแถวนั้นได้นะครับ แล้วก็คนก็น่าจะอยู่ตรงนั้นกันนะฮะ เดี๋ยวรอ รอดูก่อนแล้วกันว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะครับ โอเค นี่ไง ผมเห็นแล้ว คนสุดท้ายนะครับ เหลือคนเดียวแล้วนะฮะ ข้างหน้าเรานะครับ นี่ไง นี่ไงสวัสดีครับ โอ้โห เกราะผมหมดอีกแล้ว ปืนอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม สิบเก้า kill นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็อยากให้ผมทำปืนอะไรเล่นปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม สิบเก้า kill สามพันหกร้อย damage ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ